โสมหาทุกขโต อันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น อะคมาสิได้ไปแล้ว วิหารังสู่วิหาร อาถาครั้งนั้น ราชะยุวราชาทโย อิสระชนา อันว่าอิสระชนทั้งหลาย มีพระราชาและพระยุพราชเป็นต้น อาหังสุกล่าวแล้ว นางมหาทุกตัง กะบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น อิติว่า มหาทุกตะดูก่อนบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ อยังกาโล อันว่าการนี้ภัตตกาโล เป็นการแห่งภัตโหติย่อมเป็น ณหาไม่ได้ตาวะก่อน ตะวังอันว่าท่าน อาคัจฉสิย่อมมา กัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ ตัสสะมหาทุกตัสสะ อัญเยสุทิวเสสุ วิหาเร วิคาสาทภาเวนะทิฏฐตา เพราะความที่แห่งบุรุษ พูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น เป็นผู้อันตนเห็นแล้ว โดยความเป็นแห่งบุคคล ผู้กินซึ่งวัตถุอันเป็นเดนในพระวิหาร ในวันทั้งหลายเหล่าอื่น โสมหาทุกโต อันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น วะทันโตกล่าวอยู่อิติว่า สามิข้าแต่นาย อหังอันว่ากระผม ชานามิย่อมทราบอิติว่า อยังกาโล อันว่าการนี้ภัตตากาโล เป็นการแห่งภัตโหติย่อมเป็น ณหาไม่ได้ ตาวะก่อน อิติดังนี้ ปณะแต่ว่าอหังอันว่ากระผม อาคฉามิย่อมมา วันที่ตุง เพื่ออันถวายบังคม สถารังซึ่งพระศาสดา อิติดังนี้ทเปตวา วางไว้แล้ว สีสัง ซึ่งศีรษะ อุมมาเร ที่ธรณี คันธกุติยา แห่งพระคันธกุฎี วันทิตวา ถวายบังคมแล้ว ปัญจับปฏิทิเตนะ ด้วยอันตั้งไว้เฉพาะซึ่งองค์ห้า อาหากราบทูลแล้วอิติว่า พันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปุคโล อันว่าบุคคล ทุกตะตะโร เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยากกว่า มยา กว่าข้าพระองค์ อิมัสมิงนคเร ในพระนครนี้นัตถิย่อมไม่มี ตุมเหอันว่าพระองค์ อวัสโย ขอจงเป็นที่พึ่ง เมของข้าพระองค์ โหทะ ขอจงเป็น ตุมเหอันว่าพระองค์ กโรธะขอจงกระทำ สังคหังซึ่งการสงเคราะห์เมแก่ข้าพระองค์ อิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดา วิวริตวาทรงเปิดแล้วคันธกุติตวารัง ซึ่งประตูแห่งพระคันธกุฎี นิหริตวาทรงนำออกแล้วปัตตังซึ่งบาททเปสิทรงวางไว้แล้วหัตเถในมือ ตัสสะมหาทุกตสะ ของบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น โสมหาทุกโต อันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น จักรวัติสิริงปัตโตวิยะ เป็นผู้ราวกับว่าถึงแล้วซึ่งสิริแห่งพระเจ้าจักรพรรดิอโหสิ ได้เป็นแล้ว ราชยุวราชาทโยอิสระชนา อันว่าอิสระชนทั้งหลายมีพระราชาและพระยุพราชเป็นต้น โอโลกยิงสุทรงแลดูแล้วมุขานิ ซึ่งหน้าทั้งหลาย อัญญมัญญสะของกันและกัน หิจึงอยู่โกจิอันว่าใครใคร สมโถนามะ ชื่อว่าเป็นผู้สามารถคเหตุงเพื่ออันถือเอา สัทธาราทินนปตัง ซึ่งบาทอันพระศาสดาทรงพระราชทานแล้ว มหาทุกตสะแก่บุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ อิสริยวเสนะด้วยอำนาจแห่งความเป็นใหญ่นัตถิย่อมไม่มีปณะก็ ราชะยุวราชาทโยอิสระชนา อันว่าอิสระชนทั้งหลายมีพระราชาและพยุพราชเป็นต้นวทิงสุกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติว่า มหาทุกตะดูก่อนบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ สัมมะผู้มีธุระอันเสมอ ตวังอันว่าท่านเทหิจงให้ปตังซึ่งบาท สถุของพระศาสดาอัมหากังแก่เราทั้งหลาย มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักให้ทนางซึ่งทรัพย์สหัสสังวาอันมีพันหนึ่งเป็นประมาณหรือสตะสหัสสังวาหรือว่าอันมีแสนหนึ่งเป็นประมาณ เอตกังนามะ ชื่ออันมีประมาณเท่านี้เตแก่ท่าน ตวังอันว่าท่านทุกขโตเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยากหุตวาเป็น คันหะจงถือเอาทนางซึ่งทรัพย์ กิงประโยชนางอันว่าประโยชน์อะไร ปัตเตนะด้วยบาทอัตถิมีอยู่เตแก่ท่านอิติดังนี้ มหาทุกขโต อันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่อาหะกล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่ากระผมณทัสสามิจักไม่ให้กัสจิแก่ใครใครอโถอันว่าความต้องการทะเนนะด้วยทรัพย์ อัตถิมีอยู่เมแก่กระผมนะหาไม่ได้ อหังอันว่ากระผม สัทธารังเอวะยังพระศาสดานั่นเทียว โพเชสามิจักให้เสวยอิติดังนี้ อวเสสาอิสระชนา อันว่าอิสระชนทั้งหลายผู้เหลือลง ยาจิตวาอ้อนวอนแล้วตังมหาทุกตัง ซึ่งบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้นอลพิตวาไม่ได้แล้วปัตตังซึ่งบาท นิวัตติงสุกลับแล้วปณะส่วนว่าราชาอันว่าพระราชาจินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่า มหาทุกโตอันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ อิสระชเนหิทเนนะปโลภยมาโนปิ แม้ผู้อันอิสระชนทั้งหลายปะเล้าประโลมอยู่ด้วยทรัพย์ณเทติย่อมไม่ให้ปะตังซึ่งบาท สัตถุของพระศาสดา จะก็โกจิอันว่าใครๆณสโกติย่อมไม่อาจขเหตุงเพื่ออันถือเอา สัทธาราสยังทินนังปัตตัง ซึ่งบาทอันอันพระศาสดาทรงประทานแล้วเอง อิมัสสะมหาทุกตสะเทยธัมโมนามะ ชื่ออันว่าไทยธรรมของบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นี้ กิตโก เป็นไทยธรรมมีประมาณเท่าไรภวิสติจักเป็น อหังอันว่าเราอาทายะพาเอาแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา เนตวานำไปแล้วเคหังสู่เรือน ทัสสามิจักถวายอาหารังซึ่งอาหาร บุคเลนะไมหังสัมปาทิตัง อันอันบุคคลให้ถึงพร้อมแล้วแก่เรา อิมินามหาทุกเตนะ เทยธรรมสะทินกาเล ในการแห่งไทยธรรมอันบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นี้ถวายแล้วอิติดังนี้ อาคมาสิได้เสด็จไปแล้ว สัทธาราสัทธิงเอวะ กับด้วยพระศาสดานั่นเทียวสกโกปิเทวราชา แม้อันว่าท้าวสักกะผู้เป็นพระราชาแห่งเทพ ยาคุพตะปนาทีนิวัตถุนิ ยังวัตถุทั้งหลายมีข้าวต้มและพัด และผักเป็นต้น สัมปาเดตวาให้ถึงพร้อมแล้ว ปัญญาเปตวาทรงปูลาดแล้วอาสนังซึ่งอาสนะสัตถุนิสีธนาระหังอันสมควรแก่อันประทับนั่งแห่งพระศาสดา นิสีธิประทับนั่งแล้ว มหาทุกโตอันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ เนตวานำไปแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา อาหะกราบทูลแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์ปวิสถะขอจงเสด็จเข้าไปอิติดังนี้ จะก็วสนะเคหัง อันว่าเรือนอันเป็นที่อยู่ อัสสะมหาทุกตสะ ของบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น นีจังเป็นเรือนต่ำโหติย่อมเป็น เกนจิอันใครใคร อโนนเตนะ ผู้ไม่น้อมลงแล้วณสกาไม่อาจปวิสิตุงเพื่ออันเข้าไป จะจริงอยู่พุทธานามะ ชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายปวิสันตาเมื่อเสด็จเข้าไป เคหังสู่เรือนณโอนมิตวาปวิสันติ ย่อมไม่ทรงน้อมลงเสด็จเข้าไป หิด้วยว่า มหาปฐวีเหถาโอคัจฉติวา อันว่าแผ่นดินใหญ่ ย่อมลงไปในภายใต้หรือ เคหังอุทังคัจฉติวา หรือว่าอันว่าเรือนย่อมไปในเบื้องบน เคหังปวิสนะกาเล ในการเป็นที่เสด็จเข้าไปสู่เรือน อิทังพลังอันว่าผลนี้ เตสังพุทธานังสุทินสะพลัง เป็นผลแห่งทานอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นถวายดีแล้วโหติย่อมเป็น สัพพังวัตถุอันว่าวัตถุทั้งปวง ปากะติกังเอวะ เป็นของตั้งอยู่แล้วโดยปกตินั่นเทียวโหติย่อมเป็น พุทธานังปุณนิคมิตวาคตะกาเล ในการแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเสด็จออกไปแล้วอีก ตัสมาเพราะเหตุนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดาทิตโกวะ ประทับยืนอยู่แล้วเทียวปวิสิตวาเสด็จเข้าไปแล้วเคหังสู่เรือนนิสีธิประทับนั่งแล้ว สักเกนะปัญญตาสเนบนอาสนะอันท้าวสักกะทรงปูลาดแล้ว สัทริครั้นเมื่อพระศาสดานิสินเนประทับนั่งแล้ว ราชาอันว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วอิติว่า มหาทุกตะดูก่อนบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ สัมมะผู้มีธุระอันเสมอ ปโตอันว่าบาทสถุของพระศาสดาตยาอันท่านณทินโนไม่ให้แล้วอัมหากังแก่เราทั้งหลาย ยาจันตานังปิแม้ผู้ขออยู่ มะยังอันว่าเราทั้งหลายปัสสามะจะดูตาวะก่อน สักการโรอันว่าสักการะกีทิโสอันเช่นไร เตอันท่านกโตกระทำแล้วสถุเพื่อพระศาสดาอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นสกโกอันว่าท้าวสักกะ วิวริตวาทรงเปิดแล้วยาคุพตาทีนิวัตถุนี้ ซึ่งวัตถุทั้งหลายมีข้าวยาคูและพัดเป็นต้น ทัดเสสิทรงแสดงแล้ว วาสะคันโทอันว่ากลิ่นอบ เตสังยาคุพตาทีนังวัตถุนัง แห่งวัตถุทั้งหลายมีข้าวยาคูและพัดเป็นต้นเหล่านั้น ชาเทตวากลบแล้วสักละนครัง ซึ่งพระนครทั้งสิ้นอัฏฐาสิได้ตั้งอยู่แล้ว ราชาอันว่าพระราชาโอโลเกตวาทรงแลดูแล้ว ยาคุอาทีนิวัตถุนี้ ซึ่งวัตถุทั้งหลายมีข้าวยาคูเป็นต้นอาหะกราบทูลแล้วภควันตังกะพระผู้มีพระภาคเจ้า อิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อหังอันว่าหม่อมฉันจินเตตวาคิดแล้วอิติว่า เทยธรรมโมอันว่าเทยธรรม มหาทุกตสะของบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ กิตโก เป็นเทยธรรมมีประมาณเท่าไรภวิสติจักเป็น เทยธรรมเมครั้นเมื่อเทยธรรม อิมินามหาทุกเตนะ อันบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นี้ ทินเนถวายแล้ว อหังอันว่าเราเนตวานำไปแล้วสัทธารัง ซึ่งพระศาสดาเคหังสู่เรือน ทัสสามิจักถวายอาหารังซึ่งอาหาร ปุคเลนะอัตโนสัมปาทิตัง อันอันบุคคลให้ถึงพร้อมแล้วเพื่อตนอิติดังนี้ อาคโตเป็นผู้มาแล้วอัมหิย่อมเป็น อาหาโรอันว่าอาหารเอวรูโปอันมีอย่างนี้เป็นรูป มยาทิฏฐปุโพเป็นอาหารอันหม่อมฉันเห็นแล้วในการก่อน อโหสิได้เป็นแล้วนะหาไม่ได้ มยิครั้นเมื่อหม่อมฉันทิเตดำรงอยู่แล้ว อิทะถาเนในที่นี้ มหาทุกโตอันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ อติกิละเมยะพึงลำบากยิ่ง อหังอันว่าหม่อมฉันคัจฉามิจะไปอิติดังนี้ วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ปักกามิเสด็จหลีกไปแล้ว สักโกปิแม้อันว่าท้าวสักกะ ทัตวาทรงถวายแล้ว ยาคุอาทีนิวัตถุนี้ ซึ่งวัตถุทั้งหลายมีข้าวยาคูเป็นต้น ปริวิสิทรงอังคาสแล้วสัทธารัง ซึ่งพระศาสดาสักกจังโดยเคารพ สถาปิแม้อันว่าพระศาสดา กตะพตกิจโจ ผู้มีกิจด้วยพัดอันทรงกระทำแล้ว กตวาทรงกระทำแล้วอนุโมทนัง ซึ่งการอนุโมทนาอุฏฐายะเสด็จลุกขึ้นแล้ว อาสนาจากอาสนะปักกามิ เสด็จหลีกไปแล้วสกโกอันว่าท้าวสักกะอทาสิได้ทรงให้แล้ว สัญญังซึ่งสัญญาณ มหาทุกตาสะ แก่บุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ โสมหาทุกโต อันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้นกเหตวาถือเอาแล้วปัตตังซึ่งบาท อนุคัตฉิตามส่งเสด็จแล้วสัทธารัง ซึ่งพระศาสดาสกโกอันว่าท้าวสักกะนิวติตวาเสด็จกลับแล้ว ทิโตประทับยืนอยู่แล้วเคหัตดวาเร ที่ประตูแห่งเรือน มหาทุกตสะของบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ โอโลเกสิทรงแลดูแล้วอากาสังซึ่งอากาศ สตะรัตนวสัง อันว่าฝนคือรัตนะเจ็ดวสิตวาตกแล้วอากาสโตจากอากาศ สัพพภาชนานิ ยังภาชนะทั้งปวงทั้งหลายเคเหในเรือน ตัสสะมหาทุกตัสสะของบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น ปูเรตวาให้เต็มแล้ว เคหังยังเรือนสักกลังทั้งสิ้นปูเรสิให้เต็มแล้ว โอกาโสอันว่าโอกาสเคเหในเรือน ตัสสะมหาทุกตัสสะ ของบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้นณอโหสิไม่ได้มีแล้ว ภริยาอันว่าภริยาตัสสะมหาทุกขตัสสะ ของบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้นคเหตวาจับแล้วทารเก ซึ่งเด็กทั้งหลายหัตเถสุที่มือทั้งหลาย นิหริตวานำออกแล้วอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วพหิในภายนอก โสมหาทุกขโต อันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น อนุคันตวาตามส่งเสด็จแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา นิวัตโตกลับแล้วทิสวาเห็นแล้วทารเก ซึ่งเด็กทั้งหลายพหิในภายนอก ปุชิถามแล้วอิติว่า อิทางการนังอันว่าเหตุนี้กิงอะไรอิติดังนี้ ภริยาอันว่าภริยาอาหะกล่าวแล้วอิติว่า สามิข้าแต่นาย เคหังอันว่าเรือนโนของเราทั้งหลายสกลังทั้งสิ้น ปริปุณนังเต็มรอบแล้วรัตเนหิ ด้วยรัตนะทั้งหลายสัตหิเจ็ด โอกาโสอันว่าโอกาส ปริวิสิตุงเพื่ออันเข้าไปนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ โสมหาทุกขโต อันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า วิปาโกอันว่าผล ทาเนนะอันทานเมของเรา ทินโนให้แล้วอัชชะเอวะในวันนี้นั่นเทียวอิติดังนี้ คันตวาไปแล้วสันติกางสู่สำนักรัญโยของพระราชา วันทิตวาถวายบังคมแล้วราชานัง ซึ่งพระราชา วัจเนครั้นเมื่อพระดำรัสอิติว่า ตวังอันว่าท่านอาคโตเป็นผู้มาแล้วอสิย่อมเป็น กสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ รัญญาอันพระราชาวุตเตตรัสแล้ว อาหะกราบทูลแล้วอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ เคหังอันว่าเรือนเมของข้าพระองค์ ปุณณังเต็มแล้ว รัตเนหิด้วยรัตนะทั้งหลายสัตหิเจ็ด ตุมเหอันว่าพระองค์คันหทะขอจงทรงรับเอา ตังทนังซึ่งทรัพย์นั้นอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาจินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่าอโหโอ มหาทุกเตนะพุทธานังทินนทานัง อันว่าทานอันบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่ ถวายแล้วแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปัตตังถึงแล้ว มัตตกังซึ่งที่สุด อัชชะเอวะในวันนี้นั่นเทียว อิติดังนี้ อาหะตรัสแล้ว ตังมหาทุกตัง กะบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น อิติว่า กิงเตลัททุง อันว่าอัน อันเธอ ได้ซึ่งอะไร วัตติย่อมควร อิติดังนี้ โสมหาทุกโต อันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น อาหะกราบทูลแล้ว อิติว่า ตุมเห อันว่าพระองค์ เดทะขอจงพระราชทาน สกตะสหัสสัง ซึ่งพันแห่งเกวียน ธนาหรณัฏฐายะ เพื่อประโยชน์แก่การนำมาซึ่งทรัพย์ อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชา เปเสตวา ทรงส่งไปแล้ว สกตะสหัสสัง ซึ่งพันแห่งเกวียน อาหราเปตวา ทรงให้นำมาแล้ว ทนางซึ่งทรัพย์ ราชปุริเส ทรงยังราชบุรุษทั้งหลาย โอกิราเปสิ ให้เกลี่ยลงแล้ว ราชังคเน ที่เนินแห่งพระราชา ราศีอันว่ากอง ตาลัปปมาโน อันมีลำตาลเป็นประมาณ อโหสิ ได้มีแล้ว ราชาอันว่าพระราชา นาคเรชเน ทรงยังชนทั้งหลายผู้อยู่ในพระนคร สนิปาตาเปตวา ให้ประชุมพร้อมกันแล้ว ปุจฉิ ตรัสถามแล้ว อิติว่า ทนางอันว่าทรัพย์ เอตกัง อันมีประมาณเท่านี้ กัสจิของใครใคร อิมัสมิงนคเร ในพระนครนี้ อัตถิมีอยู่กิงหรือ อิติดังนี้ เตชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุกราบทูลแล้ว อิติว่า เทวะ ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ทนางอันว่าทรัพย์ เอตกัง อันมีประมาณเท่านี้ กัสจิของใครใคร อิมัสมิงนคเร ในพระนครนี้ นัตถิย่อมไม่มี อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชา อาหะตรัสแล้ว อิติว่า มยา เอวัง มหาธนสะ ปุคลสะ กิงกาตุง อันว่าอัน อันเรากระทำซึ่งอะไร แก่บุคคลผู้มีทรัพย์มากอย่างนี้ วัตติย่อมควร อิติดังนี้ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ตุมเหหิเอวังมหาธนสะปุคลสะ เศรษฐิฐานังทาตุง อันว่าอันอันพระองค์ ทรงพระราชทานซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐี แก่บุคคลผู้มีทรัพย์มากอย่างนี้ วัตติย่อมควรอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชากัตตวาทรงกระทำแล้ว มหาสักการังซึ่งสักการะใหญ่ ตัสสะมหาทุกตสะ แก่บุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้น ราชปุริเส ทรงยังราชบุรุษทั้งหลายทาเปสิให้พระราชทานแล้ว เศรษฐิฐานัง ซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐี อาถาครั้งนั้นราชาอันว่าพระราชา อาจิคิตวาตรัสบอกแล้ว เคหัตฐานัง ซึ่งที่แห่งเรือนเศรษฐิโนของเศรษฐีเอกสะคนหนึ่ง ปุเพในการก่อน อัสสะมหาทุกตสะ แก่บุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากใหญ่นั้นอาหะตรัสแล้วอิติว่า ตวังอันว่าเธอ ปุคลังยังบุคคล หาเรตวาให้นำไปแล้ว ชาตะคัจเฉ ซึ่งกองไม้อันเกิดแล้วทั้งหลาย เคหังยังเรือนอุทาเปตวาให้ตั้งขึ้นแล้ว วสาหิจงอยู่เอถะฐาเนในที่นี้อิติดังนี้ ภูมิยาครั้นเมื่อแผ่นดินชเนหิอันชนทั้งหลายตังฐานังยังที่นั้น โสเทตวาให้หมดจดแล้วขณิยมานายะขุดอยู่กัตวากระทำสมังให้เสมอตัสสะเศรษฐิสะเพื่อเศรษฐีนั้น นิธิกุมพิโย อันว่าหม้อแห่งกุมทรัพย์ทั้งหลาย อุทหิงสุตั้งขึ้นแล้วอาหัจจะจรด อัญญมันยังซึ่งกันและกัน อัเถครั้นเมื่อเนื้อความเตนะเศรษฐินาอันเศรษฐีนั้น อาโรจิเตกราบทูลแจ้งแล้วรัญโยแด่พระราชา ราชาอันว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วอิติว่า นิธิกุมพิโยอันว่าหม้อแห่งคุมทรัพย์ทั้งหลาย นิพพตาบังเกิดแล้ว ตวะปุญเยนะเอวะด้วยบุญของเธอนั่นเทียว ตวังเอวะอันว่าเธอนั่นเทียวคันหาหิจงถือเอาอิติดังนี้ โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นปุคลังยังบุคคล การเรตวาให้กระทำแล้วเคหังซึ่งเรือน อทาสิได้ถวายแล้วมหาทานังซึ่งทานใหญ่ ภิกขุสังคสะแก่หมู่แห่งภิกษุพุทธปมุขสะ ผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขสัตตาหังตลอดวันเจ็ด โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นติดถันโตดำรงอยู่ ยาวตายุกังสิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งอายุ กริตวากระทำแล้วปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายปรังปิแม้เบื้องหน้า ตาโตกาลโตแต่การนั้น นิพพโตบังเกิดแล้วเทวโลเก ในเทวโลก อายุหะปริโยสาเน ในการอันเป็นที่สุดลงรอบแห่งอายุ อนุภวิตวาเสวยแล้วทิพสัมปติง ซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์ พุทธันตรางสิ้นพุทธันดรเอกังหนึ่ง จุโตเคลื่อนแล้วตาโตเทวโลกโต จากเทวโลกนั้น คันหิถือเอาแล้วปฏิสันทิง ซึ่งปฏิสนธิ กุชิยังในท้องเชษฐตีตุ ของธิดาผู้เจริญที่สุด อุปถากะกุเลในตระกูลแห่งอุปถาก สารีปุตตเถระสะ ของพระเถระชื่อว่าสารีบุตร สาวัตถิยังในพระนครชื่อว่าสาวัตถี อิมัสมิงพุทุปปาเท ในการอันเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์นี้